โอเค กราบสวัสดีวันนี้เราอยู่ในช่อง มิสเตอร์ Channel วันนี้ เราก็จะมารวมคนที่ชอบทำคลิปแบบฝรั่งมาคอมเมนต์เยอะคนแรกเลยคนนี้ คือเป็นคนไทยนะ ดูจากชื่อตรงนี้ เขียนว่าไทย เขียนว่าไทยนะ เขียนว่าไทย แต่ดู ดูดูดูมันดูมัน คนอังกฤษมาคอมเมนต์เยอะขนาดแบบมีชื่อภาษาไทยนะ แบบมาคอมเมนต์เยอะดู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 คนที่สองอะพิมพ์ไปเลย เราจำได้ต้องคนนี้แหละ เออ อันนี้ก็เหมือนกัน คนไทยนะ คนคอมเมนต์ภาษาอังกฤษเยอะนี่ เออกดหัวใจไว้ โชคดีว่ะโชคดี เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ เจ เจ Channel ขอบคุณ โอเคขอบคุณนะ แต่คือแบบ คือแบบดีมากดีมากดีมาก โอเค คนต่อไปคนต่อไป คนต่อไปคือ คือเรานั่นเองก็อันนี้เลย ทุกคลิปที่มา อันเนี้ยคือ ก็จะมีคนคอมเมนต์เยอะนะ แบบเป็นภาษาอังกฤษบางทีก็เป็นภาษาอันเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนกันกับโคโค่พร้อมแอนแคทโอเคจะบอกอะไรนะ คือ คือ คือได้กดติดตามช่องเราไปแล้วหนึ่งอัน ได้กดกระดิ่งไป นี่ได้กดกระดิ่งไปแล้วแต่เริ่มไปกดกระดิ่งคนนี้แล้วเออนั่นแหละ ก็นี่ไงแล้วก็กดหัวใจกลับคืนเพราะเขาเคยกดหัวใจในคลิปนี้เลย บอกว่าน่ารักอะไรกันเนี่ยซึ่งใครที่บอกว่าโคโค่พอปแอนแคทคือแบบ เป็นแบบคนที่แบบ เอ่อ รวมถึงคนนี้ปุ๊บปุ๊บก็คนนี้ก็ขนาดเป็นภาษาอังกฤษก็โอ้โหโอ้เยอะเหมือนกันนะ